ประเทศไทย ดินแดนแห่งความรุ่มรวยทางศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ประเพณีอันงดงามที่สร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้โด่งดังไปทั่วโลก การสนับสนุนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ถือเป็นแนวทางการพัฒนาต่อยอด และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้ประเทศไทยได้ในอนาคต กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือดีพร้อม ได้รับมอบหมายในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ในสองสาขา ได้แก่ สาขาอาหาร และสาขาแฟชั่น การยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ไทยต้องนำหลากหลายสาขามาผสานอย่างเป็นหนึ่งเดียว เพื่อนำเสนอเสน่ห์ไทยสู่สายตาโลก ผ่านอาหาร แฟชั่น และศิลปะ ร่วมขยายไทย Identity ให้เป็นมูลค่า ผลักดันแบรนด์ไทยร่วมสมัยสู่ตลาดสากล และเสริมพลังชุมชนให้กลายเป็นผู้ผลิตวัฒนธรรม โดยใช้กลไกในการขับเคลื่อน สาม ด้าน ได้แก่ สร้างสรรค์ โน้มน้าว และเผยแพร่ ผ่านการบูรณาการ สี่ มิติสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง อาหารไทยและเครื่องดื่ม ยกระดับเมนูท้องถิ่นสู่มาตรฐานสากล พร้อมต่อยอดด้วยนวัตกรรม สอง แฟชั่นไทย ผสมผสานผ้าไทยและลายท้องถิ่นกับดีไซน์ร่วมสมัยสู่เวทีโลก สาม ศิลปะและการออกแบบ ส่งเสริมผลงานที่สะท้อนอัตลักษณ์ไทยอย่างสร้างสรรค์ และ สี่ สุขภาพวิถีไทย นำองค์ความรู้สมุนไพรและแนวคิด holistic มาต่อยอดเป็นบริการและผลิตภัณฑ์ยุคใหม่ เพื่อเป็นการส่งเสริมนโยบายดังกล่าว กระทรวงอุตสาหกรรม โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจึงได้จัดงาน ดีพร้อมเสน่ห์ไทย Thai Vibe by DIPROM ภายใต้แนวคิดเสน่ห์ไทย รสและศิลป์ไทย ก้าวไกลสู่สากล เพื่อให้เป็นเทศกาลไลฟ์สไตล์ร่วมสมัย ที่สะท้อนเสน่ห์ไทยผ่านอาหาร เครื่องดื่ม สมุนไพร และแฟชั่นเครื่องแต่งกายไทย นำสินค้าหรือบริการที่มีรากฐานจากวัฒนธรรมไทยมาต่อยอด ให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เน้นการมีส่วนร่วมให้ผู้เข้าชมงานได้มีความสนุก ได้แรงบันดาลใจ ได้เรียนรู้ พร้อมกับความเข้าใจในคุณค่าของไทย ภายในงานพบกับดีพร้อมพาวิเลียน กับกิจกรรมสาธิตการทำอาหารจากเชฟ ที่ได้รับการพัฒนาจากโครงการ หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ โซนสุดยอดอาหารไทย สี่ ภาค ที่รวบรวมร้านอาหารของดี สี่ ภาค ซึ่งเป็น Hidden Gem ที่ผ่านการพัฒนาจากโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มาให้คุณได้ชิมกว่า สามร้อย ร้านค้า โซนเสน่ห์ไทยคาเฟ่ที่รวบรวมเครื่องดื่มทั้งกาแฟ ชา และเครื่องดื่มแบบไทยๆ ซึ่งเป็น Hidden Gem ที่ผ่านการพัฒนาจากโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่สายคาเฟ่ต้องมาลอง ร่วมช็อปกับโซนเสน่ห์ไทยแฟชั่น พบกับการออกแบบแฟชั่นไทยที่ผสมผสานความเป็นไทยให้ทันสมัยและได้มาตรฐานสากล ร่วมเจรจาการค้าเพื่อต่อยอดธุรกิจกับกิจกรรม Business Matching สุดท้ายห้ามพลาดกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดฮอตและกิจกรรมความบันเทิงอีกมากมาย งานยิ่งใหญ่แห่งปีที่ดีพร้อมคัดสรรรวบรวมสุดยอดอาหารไทย เครื่องดื่มไทยและแฟชั่นจากทั่วประเทศมาไว้ในที่เดียว ไม่ใช่แค่ดู แต่ชิม ทำ แต่ง ถ่าย ไม่ใช่แค่ซื้อ แต่รู้จักแหล่งที่มาเรียนรู้วัตถุดิบ ประสบการณ์ที่จะได้ทั้งแรงบันดาลใจ ได้เรียนรู้และสนุกไปกับการมีส่วนร่วมผ่านกิจกรรมต่างๆภายในงาน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเทศกาลแห่งการรวมพลัง สร้างสรรค์และส่งเสริมอาหารและแฟชั่นไทยในงาน ดีพร้อมเสน่ห์ไทย เสน่ห์ไทย รสและศิลป์ไทย ก้าวไกลสู่สากล สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ ณ อาคาร Challenger สาม Impact เมืองทองธานี ดีพร้อมคอมมูนิตี้ ที่นี่มีแต่ให้